ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับกับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้นะครับวันที่ 15 นะครับพฤศจิกายน 2565 นะครับเวลา 7:50 นะครับตอนเช้าๆแบบนี้บรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมอีกแล้วนะครับ MF4707 ครับเชิญเข้ามาครับ คันนี้นะครับเตรียมส่งมอบนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่จองไว้นะครับลูกค้าจองโปร 11 เดือน 11 ไว้นะครับคันนี้นะครับรถเพิ่งมาถึงนะครับวันนี้ก็เร่งให้เต็มที่นะครับจัดสรรให้ตามคิวนะครับบอกแล้วนะครับว่าช้านะครับก็ต้องช้าหน่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าเยอะเหลือเกินนะครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพามาชมนะครับ MF4707 คันนี้เตรียมส่งมอบอีก 1 คันนะครับด่วนๆวันนี้ไปนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถแทรกเตอร์ Massey Ferguson นะครับรีวิวมาหลายรอบแล้วเดี๋ยวผมพูดคร่าวๆเร็วๆแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ เป็นรถนะครับรหัสนะครับ MF4707 นะครับตระกูล Global Series นะครับขนาด 72 แรงม้านะครับ3 สูบ 3,300 ซีซีนะครับมาพร้อมกับเทอร์โบนะครับตัวนี้นะครับขนาด 72 แรงเกียร์นะครับ 12 เกียร์เดินหน้า 12 เกียร์ถอยหลังนะครับ คันหน้านะครับคาราโลนะครับขนาดใหญ่นะครับดุมล้อขนาดใหญ่พร้อมชุด Limited Slip Clutch นะครับ แล้วก็ ระบบเบรก4ล้ออัตโนมัตินะครับระบบ draft control แบบไฟฟ้าเข้า2เพลาหรือขับเคลื่อน4ล้อแบบไฟฟ้านะครับ ทันสมัยนะครับเทคโนโลยีทันสมัยนะครับพร้อมกับยาง Trelleborg ลายใหม่นะครับหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างนะครับพร้อมกับชุดไฮดรอลิกหลังแบบพิเศษนะครับเป็นแบบชุดยก ใช้แขนยกไม่มีปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นแบบไฮดรอลิกแบบใหม่หมดเดี๋ยวพามาชมคร่าวๆจริงๆรีวิวผมรีวิวไปหลายรอบแล้วครับสำหรับชุดยกชุดนี้ที่ เป็นชุดใหม่เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Massey Ferguson นะครับดูครับเนี่ยเห็นไหมครับ ครับดูใกล้ๆครับมี ไม่มีปั๊มนะครับมีแค่ระบบหัวใจนะครับ control อยู่ข้างนอกนะครับการยกด้วยกระบอกนะครับยกด้วยกระบอกนะครับยกด้วยกระบอกตรงนี้นะครับการดูแลรักษาง่ายนะพละกำลังยกเยอะนะครับยกได้3ตันนะครับ Cat 2นะครับแขนยกตาไก่เบอร์2นะครับ ติดตั้งกรองอากาศแบบเปียกไปนะครับ คันนี้นะครับก็เป็นคันที่ลูกค้าจองไว้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการจัดส่งนะครับเดี๋ยวเราทำการจัดส่งในเร็วๆวันนี้นะครับเดี๋ยวรอเลิก confirm เลิกลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับราคานะครับ1,220,000 บาทนะครับตัวรถเปล่านะครับ1,220,000 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าขายดีมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือสอบถามโปรโมชั่นนะครับสามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 089-576-1986 ครับ 089-576-1986 ครับวันนี้ฝากไว้กับ Massey Ferguson MF4707 คันนี้นะครับขอบคุณครับ